โอ้ย อิจฉาตาร้อนมักนอนไม่หลับนะฮะเห็นผลพับผลงานเนาะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติ่งแตกเดือดโอ้ย เนาะรวยยอด FC ว่าเตี้ย มีแต่ FC โง่ๆนั่นแหละ ไปเอาเงินให้นะไปสนับสนุนหน้าหัวตีโอ้เว้าอย่างก็ให้พ้นเจ้าของแด้ นะหลักการศิลปินก็เติบโตมาจาก FC กันทุกคนนะคะอันนี้พูดเป็นกลางเด้อ ก็หากินกับ FC ขายของกับ FC แต่ว่า FC ใครจะมีคุณภาพมีเงินถึงนะ แล้วยิ่งรักเพิ่มพูนขึ้นทุกวันพร้อมสนับสนุนทุก กรณีทุกสถานการณ์ไม่ได้ดีแต่ปาก มาวิ่งวีนในบ้านเขาเพื่อที่จะดึงทัวร์แย่ๆกลับไปใส่ตัวเองพูดอะไรให้มันพ้นเจ้าของเด้อติ่งแตกเอ่ยนะ มองภาพความเป็นจริงหน่อยคุณภาพไม่ถึงเงินไม่ถึงแต่ปากดีนะคะยิ่งทำให้คนเจ้าของเสียเด้ป๊าดเมื่อคืนนี้เด้อ ว้าวอีหลีอิจฉามากกับคนที่อยู่ณตรงนั้น ม่วนสนุกนะได้สัมผัสแบบกันเองเนาะลงมาเฮฮากันเพราะคอนเสิร์ตคือคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีได้จับแต่มือนะฮะอาจจะมีเวลาถ่ายรูปนิดๆตอนสุดท้ายแต่ก็ไม่ทั้งหมดแต่อันเนี้ยเดินวนกันแบบสัมผัสกันงานแบบครอบครัวนะฮะเฮ้ยม่วน นะผลงาน อย่าลืมว่าเปิดตัว แดนเซอร์ทั้ง12นะคะแล้วก็ทุกๆคนในณวันนี้แล้วก็ได้ขอบคุณแม่แม่ฮัก FC อย่างใกล้ชิด ได้สัมผัสกันกอดกันนะคะในหัวใจเนาะ ผลักดันให้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อพอไก่เอ่ยลูกไก่เอ่ยบอกเลยตื่นเช้ามาฟีดติดฟีดกระฉูดติด โปรโมทนี้ เขาเรียกว่าสังคมเรียกร้องแม่แม่ FC เรียกร้อง meeting 2ต้องรีบมาแล้วนะคะ <laughs> เลิศ ไม่ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านไม่ทำนะฮะ แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญผู้สนับสนุนนะฮะ เขาเรียกอะไรสปอนเซอร์ เนาะ หลายๆท่านนะฮะแล้วก็แม่แม่ FC นะฮะ ผู้พร้อมที่จะไปหาพร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อความสุข นะสนับสนุนลูกๆพ่อลูกโตเกียวให้เจริญรุ่งเรืองเอ้ยเบิ่งแล้วก็ปลื้มนำนะแต่ผลงานนะวัดเลยว่าอลังการทุกการแสดงเมื่อคืนนี้ประทับใจสนุกคักหัวคักตอนลีโอขึ้นมาเด้อบอกเลย จินตลาแตงโมจินตลาม้าใหม่หันแหม <laughs> ม่วนม่วนม่วนกันทุกบทบาทนะฮะ